หลังจากสมศรีกลับมาจากทำงานแล้วสมศรีก็มาทำกับข้าวที่บ้านต่อชีวิตประจำวันก็คือต้องทำทุกวัน อันนี้หมูสามชั้นเจ้า สมศรีจะมาอบเพื่อสามีเนาะแกชอบกินแซนด์วิชตั้งแต่ไปเมืองไทยกำได้กินกำเตี้ย อันนี้เจ็ดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยก็เอาน้ำส้มสายชูโรยโรยโรยแล้วก็เอาน้ำมันใส่เจ้า สมศรีจำต้มเนอะสมศรีเอาความเร็วของสมศรีนี่แหละ ข่านต้มข่านล้างหม้อสปาสเปดใส่เกียร์แล้วก็เอาไปอบเลยกับเตาอบไร้น้ำมันเนาะเอ่อสี่สิบนาที เสร็จแล้วสมศรีกะ เอาหมูไปอบเสร็จแล้วก็เอาอยากกินส้มตำเนาะก็เลยเอาก้านบรอกโคลีเจ้า มาปอกปอกปอกแล้วก็ซับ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 เอามาตำแตนมะละกออย่างสมศรีบอกมะละกอมันแพงนะคะ โลละห้าหกร้อยซื้อมาแล้วมันกินหมดก็เสียดายแฮมะซื้อมาแล้วมันกรอบกำลำแฮมะมันต้องมีสปาสเปด <laughs> มันเตดบางทีมันกำกรอบเนาะเหนียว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 ก็มีก็เลยไม่ค่อยซื้อตัวได้เจ้า แถมปอแป้งอีก อันนี้หมูกรอบคุณสามีก็เสร็จแล้วเนาะอบไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเจ้าหนึ่งชั่วโมงปลายกะสุกแล้วเจ้า อันนี้คุณสามีเพิ่นก็ปาดพอ โอเค สุกแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็จะกินข้าวแล้วเนาะสมศรีซับการบรอกโคลีแล้ว เดี๋ยวสมศรีจะตำกินกับหมูกรอบนี่แหละ อันนี้คุณสามีไปกินกับเส้นวีดไปกินกับขนมปังหมูกรอบไป อันนี้ก็เปิดกับใส่แตงดองหันมาแตงดองสมศรีก็ลงสูตรไปแล้วเนาะใครอยากได้สูตรก็ส่งข้อความมาละกันได้ส่งให้ต่างหากเนาะได้ยะเมินละเดี๋ยวจะยะให้ฟอนนะเจ้า นี่สมศรีก็มาตำก้านบรอกโคลีของตัวเอง ใส่พริกใส่กระเทียม สูตรไฟสูตรมันอย่างสมศรีบอกก็ตำแบบ อันนี้ใส่น้ำมะขามเด้อวะเนี่ย น้ำมะขามยายเอาเฮอยายเป็นเป็น เอฟ ซี สมศรีเปิดเอามะขามมาสมศรีน้ำมะขามเป็นล่ำล่ำมะขามนะเสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ชูรสใส่น้ำตาลลืมมะเขือเทศไปเอามะเขือเทศมาซอยซอยซอยใส่ก่อนเจ้า สมศรีก็จะย่างหยังแบบง่ายๆสไตล์สมศรีนี่แหละ กินได้ก็กินกินได้ก็ต้องกิน <laughs> อันนี้ก้านบรอกโคลีเอาใส่ลงไปเลยเจ้าตาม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 ใครอยากใส่น้ำปูก็ใส่น้ำปูเนื้อล่ำนะใส่น้ำปูแต่วันนี้ไม่ใส่วันนั้นใส่แล้วนะวันนี้ไม่ใส่เจ้า <laughs> พอค่ำพอเหมือนแล้วอยากกินในอย่างที่มันส้มๆเสร็จละ
มาตำบล็อกตำบล็อกเคอรี่ตำต้นบล็อกเคอรี่มาสมศรีว่าจะกินอย่างเนาะกิน เส้นเล็กนะคะ เราไม่มีขนมจีน เราไม่ได้ไปร้านไทยอืมต้มอ่ะ เหมาะเหมาะ ลำเหรอ มันลำแต่นะ ใครไม่เคยต้องลองนะคะ ตำแตนมะละกอ เหมาะเหมาะ แต่ถั่วดินเนี่ย บางคนถามว่าเหม็นเขียวว่าไม่เหม็นเจ้า หมูสามชั้นอบ โอ้ย เหมาะเหมาะ น้ำขามมะขามยายให้มาจากบ้าน มะขามยายลำมากมันฟูดีเวลาใส่ของกินนะ ยายจื่อน้ำหูมันได้สามจื่อมัน <laughs> มันเป็น เอฟ ซี สมศรี มันให้ลูกสาวมันเอา มะขามมันให้สมศรีมาใส่แกง มะขามยายเหมาะ เวลาใส่เวลาแจ่น้ำมันฟูอ่ะ มันกระด้าง มะขามใหม่มาก เหมาะ